สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการเกมแก้จน
เกมแก้จน แล้ววันนี้นะคะน้องๆแหมน่ารักมากเลยนะคะ
โอ้โห
มาจากโรงเรียนท่าม่วงราชบำรุงกาญจนบุรีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับและรายการเริ่มแล้วสามท่านรอพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
พร้อมอยู่แล้วค่ะ ไปที่น้ำยาล้างจานสไลด์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำกันก่อนเลยนะคะ ท่านแรกคุณลูกน้ำพาเมล่าค่ะ คุณรุ่งสุริยา และคุณดาวมยุรี
ค่ะ
และพระต้นตำรับของเราอาทิตย์นี้นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักในเรื่องราวของการซ่อมวิทยุโทรทัศน์อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเวลาซื้อมาโทรทัศน์ต่างๆมันมีเสียไหม
อ้าวต้องเสียบางทีไม่ชัดภาพหาย
มีระยะเวลาหนึ่งอ่าทุบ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 ใช่ไหมก็ต้องยกไปให้ช่างซ่อมอยู่ดีปุ๊บนึกปุ๊บให้มันหายก็ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
นี่แหละครับเป็นผู้ที่บุกเบิกการทำโรงเรียนที่สอนวิชาชีพต่างๆสามสิบกว่าปีมาแล้วนะยาวนานมาแล้วนะผลิตนักเรียนที่จบนะเป็นช่างซ่อมวิทยุโทรทัศน์วิดีโออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆพัดลมตู้เย็นอะไรต่างๆนี่เป็นหมื่นๆคน
โอ้ โทรทัศน์ เป็นหมื่นๆคนเลย
พูดชื่อโรงเรียนทุกคนต้องรู้จักกันดีโรงเรียนแสงทองโทรทัศน์ทุกคนอืม
แสงทองโทรทัศน์
ที่สำคัญวันนี้คือเรื่องราวประวัติความเป็นมาการพัฒนามาจนถึงวันนี้และที่สำคัญใครเป็นเจ้าของโรงเรียนตัวจริง
ค่ะ นี่แหละ
สี่ท่านรอพร้อมอยู่แล้วนะครับเชิญเลย
เริ่มจากหมายเลขหนึ่ง
กล้ากล่าวได้ว่า กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่างซ่อมโทรทัศน์ในเมืองไทยจบมาจากโรงเรียนแสงทองโทรทัศน์
หนักแน่นหนักแน่นหนักแน่นยิ้มด้วยนะครับเอาละครับหมายเลขสอง
ยืนยัน
แสงทองโทรทัศน์เกิดขึ้นจากการล่มสลายของโทรทัศน์ธานินครับ
เอาละสิโอ้โหมีอึ้งครับมีอึ้งแล้วครับ
ยังไงล่ะเนี่ย อืม
สองข้อมูลแล้วครับสองข้อมูลแล้วครับ
เชิญค่ะ
อ่าแล้วครับท่านที่สามครับ
ที่ท่องที่ท่อง
แสงทองโทรทัศน์คือแสงทองส่องทางทำกินกับทุกๆคนครับ
โอ้ อันนี้พูดถึงเนื้องานเนื้องานท่านที่สี่ครับคุณอะไรครับ
อืม คุณอะไรคะ
ผมชื่อแสงทองครับ
เอาอุ้ยเอาอุ้ย
อุ้ย เชิญเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเชิญเลยค่ะ
อ่าแล้วครับเชิญครับเชิญครับ
ผมขอยืนยันว่าเจ้าของโรงเรียนแสงทองโทรทัศน์ตัวจริงต้องชื่อแสงทองเท่านั้นครับ
เอาละครับสี่ท่านให้ข้อมูลมาอย่างหนักแน่นเลยนะครับแม่ไม่คิดว่าเรื่องราวของการซ่อมวิทยุโทรทัศน์จะสนุก
ขอบคุณค่ะ โอ้ แหม่ อืมแล้วใครเป็นตัวจริงน่าสนใจมากอีกสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันกับเกมแก้จนค่ะ
ใครเป็นตัวจริง เกมแก้จนนะครับอาทิตย์นี้ดูแล้วแหมแก้จนได้เลยนะครับถ้ารักเรื่องราวของเครื่องใช้ไฟฟ้าวิทยุโทรทัศน์นี่ไปซ่อมได้เลยนะครับ
ค่ะ
กล่าวว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับช่างซ่อมโทรทัศน์ต่างๆนี่มาจากแสงทองโทรทัศน์เน้นจุดนี้คือยังไงครับ
อืม
ผมเคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ในวิทยาลัยเทคนิควิทยาลัยเทคนิคนี่ก็เป็นสถาบันสอนเกี่ยวกับช่างเครื่องยนต์วิทยุซ่อมวิทยุซ่อมทีวี
ค่ะ อืม
นะฮะ การรับสมัคร เด็กเข้ามาเรียนนี่ก็ต้องมีการสอบคัดเลือกแต่จะมีเด็กที่ไม่สามารถสอบผ่านเข้าเข้ามาได้เป็นจำนวนมาก
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ เราก็เสียดายก็อยากที่จะให้เด็กพวกนี้มีวิชาชีพก็เลยหารือกับเพื่อนๆอาจารย์ด้วยกันแล้วก็ออกมาเปิด สอน
อ
ตั้งโรงเรียนสอืนวิทยุโทรทัศน์แต่ขณะที่
ม อ่า
ออกมาเปิดนะผมก็ยังไม่ได้ลาออกนะฮะก็ยังเป็นอาจารย์สอนอยู่ แต่ว่า ทำมาเรื่อยๆกิจการก็รู้สึกว่าดีขึ้นมีนักเรียนมากก็เลยตัดสินใจลาออกออกมาบริหารอย่างจริงจังทำให้กิจการมั่นคงมาจนถึงปัจจุบัน
เอาละสิเพราะแปลว่าเด็กๆก็เลยมีโอกาสได้เรียนขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะฮะ
ปัจจุบันนี้ผลิต ช่างซ่อมโทรทัศน์ออกไปได้ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นคนแล้วนะครับ
โอ้โห มาหมายเลขสองครับหมายเลขสองแสงทองโทรทัศน์เกิดขึ้นจากการล่มสลายของโทรทัศน์ธานินคือยังไงครับ
คือเดิมเนี่ยผมเป็นหัวหน้าช่างนะฮะ
ค่ะ
ซ่อม โทรทัศน์ให้กับโรงงานธานินเนี่ย
อืม
แรกๆที่โรงงานเราตั้งมันเนี่ยนะฮะ
อืม
กิจการดำเนินไปด้วยดีเลยครับ
ค่ะ
นะฮะแต่พอสักระยะหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจมันซบเซา ผมก็โดนออกจากงานพอผมตกงานเนี่ยผมก็เกิดความคิดในช่วงนั้นว่าจะหางานที่ไหนทำดีเพราะเราต้องเลี้ยงครอบครัว
อืม
นะต้องเลี้ยงครอบครัวของเราปรากฏว่าเพื่อนฝูง
อืม ครับ
นะก็มาแนะนำเราว่าเฮ้ย เปิดโรงเรียนสอนขับรถยนต์ดีกว่า ผมคิดว่าเออผมก็พอจะมีทุนอยู่บ้างก็เลยตัดสินใจร่วมหุ้นกับเพื่อนเปิดโรงเรียนสอนขับรถยนต์พอทำช่วงนั้นดีครับ กิจการดำเนินไปที่ดีลูกศิษย์ลูกหามาเรียนขับรถยนต์เยอะแยะเลยนะฮะแต่พอทำทีระยะหนึ่งกิจการมันมีคู่แข่งฮะรายแรกผมทำเนี่ยแรกๆผมมีอยู่เจ้าเดียวนะฮะโรงสอนขับรถยนต์เจ้าเดียวมีหนึ่งแห่งหนึ่งแห่งสองแห่งสามแห่งห้าแห่งหก
อ๋อมาแล้ว
เริ่มเยอะเริ่มเยอะ
แย่สิลูกค้าเราเริ่มไปเรียนที่นู่นบ้างเรียนที่นี่บ้าง
อ่า
ผมก็เกิดว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งเนี่ยคืออย่างนี้ผมต้องเลี้ยงครอบครัวผมนะผมก็คิดว่าถ้าอย่างนี้ต่อไปนี่ผมแย่แน่ๆเลย
ครับ
นะในช่วงที่ผมคิดว่าจะทำกิจการอื่นต่อไปทำอะไรดีก็คิดแล้วคิดอีกมาปรึกษาลูกเมีย นะ ในช่วงนั้นก็ปรากฏว่าต่างประเทศเนี่ยเขาส่งทีวีเข้ามา
อ
หลายยี่ห้อหลายรุ่นฮะในอดีตเนี่ยเราเคยเป็นช่างซ่อมนะฮะช่างซ่อมทีวีของ
ืม อืม
โรงงานธานินอยู่แล้วเราก็มีความคิดว่าอย่างนี้เราเปิดโรงเรียนสอนซะเองเลยดีกว่าผมก็เลยเปิดโรงเรียนสอนนะฮะแสงทองโทรทัศน์ขึ้นนี่ครับเป็นประเด็นแรกที่ทำให้เกิดเกิดแรงบันดาลใจครับ
อ๋อมาเป็นจุดนี้นี่เองนะฮะก็คือว่ามัน
ครับ
พลิกไปทีนึงแล้วเกือบไปแล้วไปเปลี่ยนอาชีพแล้วนะเนี่
พลิกอืม ก็เลยกลับมาอีก
ครับ
ยกลับมาสองท่านสองข้อมูลนะไม่เหมือนกันนะเป็นอาจารย์กับเป็นแบบลูกมือเขาก่อนนะครับมาหมายเลขสามครับหมายเลขสามแสงทองโทรทัศน์คือแสงทองส่องทางทำกินให้กับทุกคนเน้นการทำกินของทุกๆคนยังไงครับ
<laughs> ไม่เหมือนกันนะ มาฟังท่านที่สามบ้าง
ครับถ้าจะย้อนอดีตประมาณสามสิบกว่าปีนะครับ
ครับ
ผมเป็นลูกจ้างทำงานในร้านซ่อมวิทยุโทรทัศน์
อ๋อเป็นลูกจ้างอยู่แล้วครับ
ครับ แล้วก็เก็บเงินเล็กๆน้อยๆที่ได้เนี่ยสะสมพอได้เงินสักก้อนหนึ่งผมก็ไปซื้อห้องหนึ่งคูหาสำหรับเปิดเป็นร้านซ่อมวิทยุโทรทัศน์ของผมเอง
อืม
กิจการก็ไปได้ดีนะครับช่วงนั้นเพราะว่าช่างมันน้อยนะฮะแต่พอเปิดไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยผมออกไปบริการนอกสถานที่เล็งเห็นว่าเด็กที่จบชั้นป สี่ หรือจบมัธยมจบแล้วไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ไปเรียนต่อเนี่ยเด็กพวกนี้ปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์ไปก็เลยมีความคิดว่าเราอยากจะช่วยให้เด็กพวกนี้มีอาชีพขึ้นมาก็เลยคิดเปิดโรงเรียนสอนซ่อมวิทยุโทรทัศน์นะครับทำให้เด็กพวกนี้มีอาชีพติดตัวนะครับสามารถที่จะนำเอาความรู้ไปประกอบอาชีพได้ตลอดไปเลยครับ
อืม อืม อืมได้ทำการซ่อมแล้วก็บังเอิญไปบริการลูกค้าไปเห็นเด็กเห็นเด็กเอ๊ะทำไมไม่
อื ม
เรียนหนังสือเรื่องเนี่ยมาทำงาน
อืมวิชาชีพเลย
เรียนตรงนี้ดีกว่าวิชาชีพนี้ดีกว่าแหมสามท่านสามแบบครับหมายเลข
ครับ
หมายเลขสี่
สี่นะครับยิ้มอย่างเดียวเลยครับตัวจริงเสียงจริงของแสงทองโทรทัศน์ต้องชื่อแสงทอง
<laughs> นี่
เริ่มแรกทีเดียวนะครับผมเปิดร้านขายวิทยุโทรทัศน์ชื่อแสงทองผมขายวิทยุโทรทัศน์ทุกยี่ห้อ ทั้งสั่งตรงจากต่างประเทศและผลิตในประเทศ ผมกล้าพูดได้ว่าร้านของผมเป็นร้านแรกศูนย์แรกที่เปิดบริการหลังการขาย ด้วยเหตุนี้ผมจึงอบรมช่างเพื่อซ่อมวิทยุโทรทัศน์ให้ลูกค้าฟรีแต่
อืม
บุคลากรที่ผมอบรมขึ้นมานั้นส่วนมากจะอยู่ไม่นานครับเขาก็ไปเปิดศูนย์เป็นของตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
เพื่อให้มีรายได้เป็นของตัวเอง เพื่อแก้ปัญหาระยะยาวกระผมก็ปรึกษากับเพื่อนๆว่าเราน่าจะตั้งโรงเรียนขึ้นมาโรงเรียนหนึ่งก็ตั้งชื่อเป็นโรงเรียนแสงทองโทรทัศน์
อ๋อ อืม
เพื่อผลิตบุคลากรขึ้นมารับใช้สังคม มาช่วยงานของผมที่ร้านและที่ที่โรงเรียนส่วนคนจบแล้วถ้าเขามีทางอื่นที่ดีกว่าก็ไม่เป็นไรครับ
อืมยังไงก็ได้แต่เราก็ทำงาน
ยังไงก็ได้ครับแต่ถ้าไม่มีก็ทำกับที่ผมต่อไปครับ
โอ้โหมาเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะถึงได้ชื่อชื่อว่ามั่นใจในชื่อแสงทองมากเอานะครับมีของมาด้วยหลายๆคนบอกแหมของอันนี้สำคัญที่มันตัดสินได้เลยว่าเอ๊ะเป็นตัวจริงหรือเปล่านะฮะ
อืม อ่ามาแล้วนี่ของหมายเลขสี่
ดูซิว่าหมายเลขสี่
ครับ
อะไรครับเนี่ย
เป็นสัญญาณ แปลงสื่อวิทยุโทรทัศน์ครับนอกจากเราจะผลิตช่างขึ้นมารับใช้สังคมแล้วนะครับเรายังมีสินค้าจำหน่ายเป็นตัวแรก
อ๋อ
ซึ่งสามารถแปลงสัญญาณทีวีโทรทัศน์เวลาฟ้าผ่าฝนตกฟ้าคะนอง
ครับ
ทำให้ภาพชัดเจนขึ้นภาพไม่ล้ม
อ๋อ มันก็เดี๋ยวฝนตกทีมันปั๊บปั๊บปั๊บ
อ๋อบางทีมันจะภาพมันจะ
ครับผม
เฮ้ย
หายไปลง
กลัวมันจะผ่าจะปิดดีไม่ดีเดี๋ยวมันเข้าเครื่องเครื่องเสียภาพ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรครับ
มันมันแล้วมันทำ
ตัวแปลงสัญญาณครับสัญญาณทีวีครับแล้วนอกจากนั้นเวลาฟ้าผ่าลงมาถูกเสาทีวีนะครับตัวสัญญาณตัวนี้จะสามารถดึงกระแสของไฟนั้นลงสู่พื้นดินได้ไม่เป็นอันตรายครับ
อ๋อไม่ผ่าด้วย
ครับผม
ค่ะ
เอาละให้พูดแค่นี้พอกลับมาหมายเลขสามเน้นถึงเรื่องราวของการทำกิน
หมายเลขสาม
รถโบราณครับ
อ้าวไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องรถไม่ใช่เหรอ
เกี่ยวครับ
เกี่ยวยังไงครับนี่คือรถโบราณครับ
รถคันนี้ถือว่าเป็นรถคันแรกในชีวิตผม
ค่ะ
อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นรถคันแรกของตระกูลเลยก็ว่าได้นะครับ
อืม โอ้ครับ
อืม
ในขณะที่ผมออกซ่อมโทรทัศน์สมัยก่อนนั้นผมได้สะสมเก็บเงินไว้ประมาณ ห้าหกหมื่น บาทครับแล้วก็มาซื้อรถคันนี้ขึ้นมา
ครับ มาเท่ากันนี้
อืม
รถคันนี้ผมชื่นชมมากเลยนะครับถือว่าเป็นรถต้นตระกูลตั้งชื่อว่าเป็นรถพี่ต้นเพราะเป็นรถ
อ๋อนี่เขาชื่อพี่ต้นเหรอฮะ
พี่ต้นครับ เพราะเป็นรถคันแรกของตระกูลและก็ของผมเองด้วยนะครับในขณะที่ผมออกบริการซ่อมโทรทัศน์นั้นผมใช้รถคันนี้นะครับออกบริการซ่อมจนทำให้ผมทุกวันนี้มีโรงเรียนแสงทองโทรทัศน์ครับ
อืม โอ้เริ่มเรื่องร่วมสร้างกันมา
นี่
ครับ
อ๋อนี่พี่ต้นอ่าไปดูหมายเลขสองนะครับอันนี้คือ
อู้
เออเป็นทีวีไดสตาร์สิบสี่นิ้วครับ
จะจะให้ดูแล้วฮะ ได ไดสตาร์ครับ
ครับ
ค่ะ
เออมันมีที่มานะฮะคือทีวีเครื่องนี้ผมรักมากเลยครับและเป็นความภูมิใจอย่างมากเลยเพราะว่าเป็นทีวีที่ลูกศิษย์ของผมนี่นะฮะ
ครับ
เอามามอบให้ผมเป็นของขวัญ นะฮะเป็น
อ๋อ
คือคือ
ของขวัญ คือทีวีเครื่องนี้เนี่ยลูกศิษย์เนี่ยเขาจบจากเราไปฮะ
ฮะ
เป็นหนึ่งในจำนวนที่เราสอนเขาไปแล้วก็ออกไปสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็สร้างทีวีไดสตาร์นี้ขึ้นมา
อ๋อ
นะฮะประกอบเองทำเองเลยแล้วมามอบให้ผมเป็นของขวัญ
อ๋อเรียกว่าเจ้าของไดสตาร์ก็คือลูกศิษย์ของทางนี้
ครับผมครับแล้วก็มามอบให้ผมเป็นของขวัญครับ
อ๋อแล้วมามอบ ให้ด้วยเออเป็นไปได้ทุกเรื่องเลยทีเดียวนะครับย้อนกลับไปหมายเลขหนึ่งอันนี้คือ
ครับ อันนี้เป็นมิเตอร์ตรวจวัดนะครับยี่ห้อซิมสัน อันนี้เป็นเครื่องมือกู้ชีพ ที่ใช้มากว่าสามสิบปี นะครับ
เรียกว่าตอนยุคนั้นก็มาจากเจ้าเจ้าเครื่องนี้ก็มาร่วมร่วมสร้างมาด้วยกัน
เจ้าเครื่องนี้ครับครับก็เนี่ยครับแตกไปหมดละ
มีแปะมาด้วย
ก็ก็ยังอ่าเอาเทปติดไว้ก็เก็บไว้เป็นอนุสรณ์
แม่แล้วเทป
เหลืองเลยนะ
เหลืองด้วยนะ
เข้าใจเข้าใจ
เอ๊ยยังไงจะเอาใหม่มาทำเก่าก็เอ๊ะจะยังไง
นี่ เอ๊ะหรือยังไง
ตัวจริงนะมีอยู่คนเดียวนะ
หนึ่งท่านเท่านั้น
อีกสามพันสามเรื่องของนี่ไม่ใช่เลยนะ
ไม่ใช่
แม่วันนี้สนุกจริงๆนะฮะดูสิว่าผู้ที่เป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนที่สอนคนไปซ่อมทีวีซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนี่จะเป็นใครเนี่ยนะ
เยอะแยะมากมายเนี่ย ค่ะ
เอ๊ะหมายเลขอะไรดีนะครับหนึ่งสองสามหรือสี่ครับมา
หนึ่งสองสามหรือสี่ค่ะ
หมายเลขไหน
ลังเลอันไหนยกมาเลย
ยกมาให้หมดก่อนเลยเอายกมาให้หมดก่อนนั่น
ไปแล้ว
มีสาม สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
คุณลูกน้ำนี่มั่นใจพอสมควรหยิบสามเลยไม่ใช่ที่สุดนี่คือใครครับเนี่ยหนึ่งสองสามไอ้หนึ่งสองสี่
ไม่ใช่ที่ สองค่ะ
อ๋อสองคิดว่าไม่ใช่เลยทำไมอะตรงไหน
สองไม่ใช่ คิดว่าด้วยด้วยวัยอะค่ะ
อ่ะทำไมอะ
ด้วยวัยเพราะว่าดูท่านที่สองยังยังไม่ค่อยสูงวัยเท่าไหร่ เพราะว่าแสงทอง
อ่ะคนมีตังค์อ่ะก็จะดูบุคลิก
<laughs> เพราะว่าแสงทองโทรทัศน์สามสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมคะ คนที่เป็นผู้ก่อตั้งเนี่ยน่าจะสูงอายุสักนิดนึง
อืม อ๋อได้เทียบเทียบเรื่องว่าถ้าอายุกิจการอายุผู้บริหารจะเป็นยังไง
เทียบเรื่อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ท่านซ่อมเองใช่ไหมคะทำทำแล้วน่าจะเป็นคนที่สวมแว่นตาสักนิดนึงเพราะว่าใช้สายตาเยอะในการแบบว่า
เอาละสิ โอ้ไปตัดโอ้ดูว่าคนไหนแว่นไม่แว่นนะฮะนั่นหมายเลขสามที่อ่าลองลองให้ความความกระจ่างเพิ่มเติมเนื้อเรื่องของหรือหรือบอกวัย
ก็ด้วยวัยหนึ่งด้วยบุคลิกสองนะคะแล้วก็ด้วยการเล่าเรื่อง
อืม อืม
ค่ะซึ่งซึ่งซึ่งท่านหมายเลขสามจะเล่าเรื่องแบบ smooth มากคือคือไหลไปเรื่อย
อืมรูปรถนี่ก็ต้องใช่สิรถ
รูปรถนั้นไม่แน่ใจอะค่ะแต่ว่าด้วยอายุของรถก็เยอะแล้วเหมือนกันดูจาก ดูจากถ้าเป็นคนใจดีนะคะน่าจะสอนลูกศิษย์ได้ได้ได้เยอะ
อ๋อดูว่าท่าทางใจดีเอาละ
ถ้าทางใจดีน่าจะเป็นคนใจดี
เอาสามกับสามเหมือนกันก่อนนะคุณลุงนี่ไม่เหมือนที่อย่าพึ่งนะ
นะ มามาที่คุณดาวก่อน
อ่าคุณดาวก็ก็สามเหมือนกันหมายเลขสามที่เลือกเพราะอะไร
ค่ะ ท่านจะพูดแล้วก็ ตาจะนิ่งมากเลยแล้วก็เรื่องรถเนี่ยเราจะมองที่รถแล้วก็เวลาท่านพูดเกี่ยวกับรถที่ท่านบอกว่าเอารถคันนี้เนี่ย
ต้องเก่าแก่ยาวนาน
เก่าแก่ยาวนานมีความรู้สึกผูกพันแล้วก็ ต้องเริ่มต้นด้วยกันทุกวันนี้ก็ยังอยู่
อืม
จะวิเคราะห์จากรถด้วยแล้วก็ตัวของท่านด้วยท่านพูดนิ่งแล้วก็ต้องใส่แว่นตาด้วยหนึ่งแหละด้วยแหละ
โอ้โหหลายๆอย่างรวมกัน
ค่ะต้องใช้ค่ะรวมๆกัน
คือคือจะเลือกเบอร์นี้ก็ต้องพูดเลย
ค่ะมั่นใจว่าต้องเป็นเบอร์นี้
กลับมาก็เรื่องฟังแล้วแบบแม่ขันปากแล้วเกินเพราะว่าเราไม่ได้เลือกสามเราเลือกหนึ่งเราเลือกหนึ่ง
เอ ครับ สามกับสี่เนี่ยผมไม่กะเลย
อ๋อสามกับสี่ไม่เอาเลยโอ้นี่ลังเลสองอยู่ด้วยนะงั้นสองที่หลัง
ไม่เอาเลย ผมแปลกมากไม่เหมือนใครคนสามนี่ที่เขาเลือกกันนี่ผมตัดไปเลย
คนแรกเลยที่คุณเลือกเนี่ยผมตัดก่อนเลยไม่ใช่เด็ดขาด
ไปเลย เวลาท่านพูดเนี่ยเหมือนกับท่านเนี่ยท่องเป็นบทละครแล้วรถนี่นะ
อ่า อืม อ่า
เพิ่งไปถ่ายมา
เอาเอาแล้ว
ใหม่มากๆกระดาษสามสิบปีแต่มันต้องเก่าอันนี้เอี่ยมไม่มี
ไป
รอยขีดข่วน
ไม่แต่
เขา
เลย
ว่ารถนี่เขารักนะเขาต้องเก็บ
รักษาไว้ เขา
อ่า
ไว้ด
รักษา
เช็ดีน้ำทุกวัน
เก็บไว้ได้ยังไงมันก็ต้องมีบกพร่อง
เอาแล้วเลยเอาแล้วครับผมอยากพูดถึงหมายเลขหนึ่งเหลือเกิน
นี่ บุคลิกน่าจะเป็นอาจารย์แล้วโง่เฮงท่านนี่โอ้โห
หรือว่า อ๋อดูโงเฮง
ครับถ้าไม่ใช้สปอตไลท์ก็สง่างาม
อ๋อดูโงเห้ง
อื
ครับ
มไม่ต้องมีสิ่งอำนวยช่วยเหลือ
อ๋อ
ครับผม
ก็มีราศีเปล่งออกมาเลย
แล้วอุปกรณ์ของท่านเนี่ยเป็นมิเตอร์เขาบอกซิมสัน
อ่า
นะครับแล้วก็มีไอ้แถบกาวที่เหลืองๆอะไรเงี้ย
อ๋อนี่
อ๋อ
นี่สามสิบปี
เชื่ออันนี้ อันเนี้ยเก่าจริง
เก่าจริง
โอ้
คุณต้นนั้นใหม่ไป
อ๋อคุณต้นใหม่ไป
คุณต้นใหม่ไป
อันนี้เก่าจริง
นี่เก่าจริงก็บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับโรงเรียนแสงทองเนี่ยสามารถที่จะ
เออผลิตช่างซ่อมช่างซ่อม
ผลิตผลิตสร้างมาไปหลายหมื่นคน
ช่างซ่อมหลายหมื่นคนด้วยคิดว่าสามสิบปีเนี่ยน่าจะประมาณนั้น
โอ้โห
น่าจะประมาณนั้น
เห็นไหม
ละเอียดเกินไปไหมเนี่ย
สามารถที่จะผลิตบุคลากรออกมา
วิเคราะห์ได้ลึกซึ้งมากเลย
ผมไม่ฟังคุณแล้วล่ะเพราะว่าคุณละเอียดเกินไปตัวจริงจะถูกหรือเปล่าวันนี้
ดี ใช่ นั่นนะสิ
เอาละ
อีกสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะกับเกมแก้จนค่ะ
เกมแก้จนอาทิตย์นี้นะครับใครที่รักชอบเรื่องราวของโทรทัศน์วิทยุเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆดูแล้วจะมีประโยชน์มากๆติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อืม เอาละค่ะและตอนนี้เรามาทบทวนกันอีกทีนะคะคุณลูกน้ำนะคะอยู่ที่แท่นของโซเคน
<laughs> ว่าใครเลือกใคร
วี ซี ดี และ ดี วี ดี อัจฉริยะแห่งภาพและเสียงเลือกหมายเลขสามค่ะ คุณรุ่งอยู่ที่แท่นของผงพิเศษตาร่มชูชีพอย่าลืมผงพิเศษตาร่มชูชีพเลือกหมายเลขหนึ่งค่ะ คุณดาวอยู่ที่แท่นของเฟรชมาร์ทร้านสะดวกซื้อครบครันทั้งสินค้าและบริการเลือกหมายเลขสามค่ะ
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้วไปโดนเขาหลอกอีกแล้วไปโดนเขาหลอกจริงๆ
เอาละค่ะท่านที่เป็นเจ้าของโรงเรียนแสงทองโทรทัศน์ตัวจริงเชิญนั่งลงเลยค่ะ
เอาละครับหันหมดแล้วนะครับใครจะนั่งครับหมายเลข สาม โอ้โห อ่ะพวกเราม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 าใกล้ๆได้เลยเริ่มต้นจากหมายเลขหนึ่งโอ้โหคุณรุ่งนี่อ่ะ
อ่า หมายเลขหนึ่งก่อนเลย
ตัดออกคนแรกเลย
แต่คนแรกเลยหมายเลขหนึ่งดีกว่ามิเตอร์นั้นอะอะไรน่ะไอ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 ก้อนนั้นเออเก่าเลยนะอะไร
อ๋อแปะมาเลยอ่ะเก่ามากเลย
ครับ ก็
เอามาจากไหนฮะ
เอามาจากข้างหลังเนี่ยครับ
ตัวจริงเสียงจริงอย่าเก่ามากเดี๋ยวต้องการอีกหลายครั้ง อันนั้นคุณอะไรนะครับ
ผมเกษมวัฒนสุขครับ
ภารกิจตอนนี้หลักๆคือ
มีร้านตัดเสื้อผ้าอยู่ที่สีลมที่ร้าน M House
เอ็ม House
M House
ครับ
สนใจจะไปตัดเสื้อผ้า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดสูตรครับ
ตัดสุดได้
ครับเชิญเชิญ
เชิญ
อ่า
ครับครับตัด
ครับคุณลุงครับ
ใส่ใส่
สูตรนะเอามิเอามิเตอร์มาหลอกนะฮะ
ไม่ได้หรอกคุณไม่เชื่อเองอ่ะ
คุณไปเชื่อเขาเอง
เชื่อเชื่อ
อ่านะครับหมายเลขสองหนุ่มเกินไปสาเหตุจากการหนุ่มเกินไปก็ไปเป็นอะไรลูกมือของโทรทัศน์ธานินก่อน ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วนะไปสอนขับรถยนต์มีไหมฮะ
ก็สอนให้ลูกครับ
สอนส่วนตัวสอนส่วนตัว
สอนส่วนตัวฮะ
เออตะกี้นี้โทรทัศน์
อ่าโทรทัศน์เอามาจากไหนคะ
อะไรอ่ะ
ก็โทรทัศน์นี่ผมกะจะไปเขาซ่อมเหมือนกันครับ
เสียอยู่เหรอคะ
ของจริงนะครับคุณอะไรนะฮะ
ก็ผมผมชื่อว่าที่ร้อยตรีสุสุกิจกรฮะผมเป็นทนายความครับ
อืม โอ้
ผม ผมเป็นหัวหน้าสำนักงานทนายความศูนย์และเพื่อนนะฮะ
อืม
แล้วก็งานสังคมก็ผมเป็นนายกผู้สัมพันธ์สมาคมช่วยเหลือการกุศลนี่แหละครับ
กลับมาหมายเลขสี่
หมายเลขสี่
คุณแสงทองใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าว ตะกี้บอกว่าแสงทองอยู่ๆนี่ไม่ใช่แล้วเหรอฮะ
เกือบเลือกเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อ้าวแล้วบอกชื่อต้องแสงทองเท่านั้นตกลงไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ครับ
ซ่อมเป็นไหมครับถามจริง
ไม่เป็นครับ
มีคิดด้วยนะเปิดโทรทัศน์เป็นใช่ไหมฮะ
เป็นครับ
นะครับตอนนี้ตอนนี้ภารกิจหลักคืออะไรครับ
คือผมเป็นเจ้าของและผู้อำนวยการโรงเรียนศูนย์ภาษาอังกฤษสีลมครับ
อืม
อยู่ซอยสีลมยี่สิบสองครับ
อืมและใช้ชื่อว่า
โรงเรียนศูนย์ภาษาอังกฤษสีลมครับ
อ๋อโรงเรียนศูนย์ภาษาอังกฤษสีลมเลยนะครับอ่านะครับขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับ อ่าครับเชิญด้านหลังทางด้านนี้นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับหมายเลขสามนะครับ สนชัยอึ้งสมัตถโกษานะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นคนที่ยิ้มอยู่งี้ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ สมัตถโกษาครับ ครับ ครับส่วนใหญ่ก็จะต้องยิ้มกับเด็กตลอดเพราะว่าสอนเด็กอยากให้เขาไม่เครียดนะฮะเรียนอย่างสบายๆครับ
อื มแล้วก็เป็นอย่างนี้ยาวนานมาเจอเด็กต่างๆนะ
ครับ
มาเรียนมาสอนก็จะเครียดอยู่แล้วครูบาอาจารย์ ล้มกันหงายไปคนละครึ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสไปนะมาดูของสักนิดนึงทีวีอันนี้คงไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลยนะฮะ
ครับ
นะครับไอ้หลอดนี้มันหลอดอะไรเกี่ยวไหมฮะ
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะฮะ
อันนี้เกี่ยวไหมฮะ
เออตัวนี้เกี่ยวฮะตัวนี้เป็นมัลติมิเตอร์ในสมัยที่ผมเป็นช่าง
อ๋อ
ที่ผมมีแสงทองได้ทุกวันนี้ก็คือตัวนี้คือหัวใจของช่างทุกคนนะครับที่สำหรับซ่อมวิทยุโทรทัศน์
เนี่ย โอ
อายุประมาณ
้เขาไปหยิบไปถือสิ
สามสิบกว่าปีแล้วครับตัวนี้
สามสิบกว่าปีมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันนี้ไงเราเราเราใช้กันไหมฮะ
ขณะนี้ก็ยังใช้ได้ครับแต่ปัจจุบันนี้เราเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะฮะแต่ก็ต้องอนุรักษ์ไว้เพราะถือว่านี่คือ
อืมเราไม่ต้องใช้เขาแล้ว ร่วม
มิเตอร์ตัวแรกเช่นเดียวกันครับใน้ชีวิตผมที่เป็นช่างครับ
โอ อืมนี่นี่รูปพี่ต้นต้นตระกูลหมายว่ารถคันนี้กว่าจะได้มาสิฮะ
โอ้แสนสาหัสพอสมควร
โอ้โห จาก
สมัยก่อนนี้
ขออนุญาตนะครับ
<laughs> ยินดีครับยินดี
ขอรูปหน่อยขอรูปหน่อย
สวยนะคะพี่ต้น
เก็บอย่างดีคันนี้สามสิบปีแล้วเหรอฮะ
เออประมาณสามสิบปีครับ
จริงๆแล้วมันเก่านะ
แล้วปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่สภาพนี้รูปรูปนี้ถ่ายนานหรือยังคะเนี่ย
เออสภาพอย่างนี้เลยครับเออเรียนให้ทราบว่าถ่ายมาประมาณไม่ถึงเดือนครับ
ครับ โอ้โหยังยังสภาพแจ่มเลยนะ
เนื่องจากว่าถือว่าเป็นรถคันแรกของต้นตระกูลที่ผมอนุรักษ์ไว้นะครับถ้าไม่มีรถคันนี้ก็คงจะไม่มีแสงทอง
เห็นไหม เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้หลายหลายคนดูรับรองมีกำลังใจแน่นอนหลายหลายคนที่ท้อแท้หลายหลายคนที่หมดหวังหลายคนบอกว่าจะทำอะไรดีฟังประวัติของคุณสนชัยวันนี้คงจะมีกำลังใจอย่างยิ่งเลยนะฮะปัจจุบันนี้เป็นเจ้าของโรงเรียนแสงทองโทรทัศน์
ครับ
แล้วแล้วอะไรบ้างนะอ่ะ
มีแสงทองโทรทัศน์ที่ดาวคะนองนะครับเป็นที่แรกนะครับที่สองก็คือแสงทองโทรทัศน์ที่ลาดพร้าวตรงข้ามซอยโชคชัยสี่
อ่ะ ที่ดาวคะนอง อ่า แล้วก็
ในปีพศสองพัน พันห้าร้อยสี่สิบหก ปีนี้เราได้เปิดอีกหนึ่งโรงนะครับเป็นโรงเรียนแสงทองเทคโนโลยีครับ
โอ้โห
อยู่ที่ถนนตากสินซอยตากสินสามสิบแปดเช่นเดียวกัน
นี่คือสาม สามโรงนะฮะนี่คือภาพในปัจจุบันแต่ถ้าย้อนกลับไปคนคนหนึ่งที่อายุห้าขวบ
ใช่ครับ ครับ ครับ
กำพร้าคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับ ครับ
ต้องอยู่แต่กับพี่น้อง
ครับ
ไม่รู้ว่าชีวิตของพี่น้องทั้งหมดตรงนี้จะเลี้ยงดูครอบครัวกันอย่างไรแล้วต่อสู้มาถึงตรงนี้อย่างไรฟังไปเรื่อยๆนะฮะแล้วทุกท่านจะมีกำลังใจต้องเชิญคุณสนชัยเล่าให้เราฟังครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่น้องทั้งหมดมีหกคนนะครับก็มีพี่ชายคนโตนะครับชื่อคุณยิ่งสุขอึ้งสมัตโกษา เปรียบเสมือนกับเป็นพ่อคนที่สองที่ดูแลน้องๆมาโดยตลอดถ้าหากไม่มีพี่ชายคนนี้ทุกวันนี้ผมคงจะไม่มีวันนี้เช่นเดียวกัน
อืม
พี่ก็ทำหน้าที่เลี้ยงดูน้องมาโดยตลอด ส่งให้น้องๆทุกคนนะครับมีโอกาสที่จะเรียนหนังสือโดยเฉพาะผมเองนั้นก็ต้องบอกว่า เป็นผู้ที่เรียนสูงสุดนะครับแต่สูงสุดของผมนั้นสูงจบเพียงชั้นมัธยมปีที่หกเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะเรียนต่อไปอีกเนื่องจากว่าฐานะการเงินของบ้านเรานั้นก็ไม่สู้จะดีนักแล้วก็พี่ชายมีรายได้เพียงคนเดียวหัวตะเข้
ตอนที่เลี้ยงน้องๆหกคนเนี่ยรวมทั้งตัวเองด้วยเนี่ยรายได้หลักมาจากพี่สมัยก่อนนั้นพี่ทำอะไรมาเลี้ยงได้เงินประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ฮะ พี่เป็นลูกจ้างเขาสมัยก่อนนี้อยู่กรุงเทพนะครับเงินเดือนเดือนหนึ่งประมาณแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
เลี้ยงหกชีวิตนี้นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ทุกคนก็มีความสุขเพราะว่าพี่ๆโดยเฉพาะพี่คนโตเนี่ยจะเป็นคนพยายามสร้างงานให้น้องทำอยู่บ้านเลี้ยงไก่
อืม
ค้าขายขายของชำนะครับแล้วก็ตัวผมเองก็ อยู่ที่บ้านนะครับตอนเช้าเนี่ยก่อนที่จะไปโรงเรียนก็ต้องเลี้ยงไก่ประมาณสองร้อยกว่าตัว
โอ้
เป็นไก่ไข่ไก่ไข่นะครับ
โอ้มีไก่เยอะแยะเลยนะ
ใช่ครับพอเลี้ยงไก่เสร็จอะไรเสร็จก็โอเคก็พายเรือไปโรงเรียน
พายเรือไป
พายเรือไปโรงเรียนครับสมัยก่อนนี้ยังไม่มีรถ นะฮะ
อืม
ระยะทางที่พายไปจากทับยาวไปหัวตะเข้ก็ประมาณห้ากิโล
โอ้โห
ไปกลับวันหนึ่งประมาณสิบกิโลครับ
ในทางเรือ
สิบ
เป็นเวลาประมาณหกปีครับเรียนหนังสือตั้งแต่มัธยมที่หนึ่งถึงมัธยมที่หกที่โรงเรียนพจน์พิทยาพยัต
หกปี
อืม
นะฮะหลังจากจบแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อก็ มาช่วยพี่ชายทำงานอีกสักระยะหนึ่งก็คือมาตวงข้าวก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเราเองขณะนี้เราไม่ได้เรียนต่ออะไรเลยนะครับเพื่อนๆเขาก็เรียนต่อครูจบไปที่นู่นที่นี่ขึ้นมามีงานมีการทำ
ครับ
ก็คิดว่าตัวเราเอง มีความสนใจที่มีความรู้เป็นช่างอยู่นะครับอยากจะเป็นช่าง
อืม
ก็เลยเดินทางเข้ามากรุงเทพนะครับมาเรียนเกี่ยวกับงานซ่อมวิทยุโทรทัศน์ที่กรุงเทพโดยมีพี่ชายอีกท่านหนึ่งนะครับก็คืออาจารย์ประภาสมาเป็นผู้ส่งให้ผมเข้ามาเรียนอีกครั้งหนึ่งหลังจากเรียนจบแล้วผมเองก็ได้ไปทำงานที่ชลบุรี
อืม
ได้เงินเดือนครั้งแรกนะครับในชีวิตเพียงเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตอนนั้นที่ผมไปทำเนี่ยผมจะได้ประสบการณ์เยอะมากเพราะว่าเครื่องเขาเข้ามาซ่อมเยอะเหลือเกินหลังจากนั้นก็มีทีวีเข้ามาละผมก็เลยก็กลับมากรุงเทพครับก็มาทำงานที่กรุงเทพ
อืม ครับ
ที่เยาวราชนะครับซึ่งตอนนั้นก็ได้เงินเดือนขึ้นมาสูงขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเป็นผู้ที่มีมีประสบการณ์แล้วผมได้เงินเดือนสูงสุดตรงนี้นะครับอยู่ที่เดือนละห้าร้อยบาท
อื แสดงว่าห้าร้อย
แล้วก็ขอเข้ากลางคืนเนี่ยไปเรียนต่อโทรทัศน์ตลอดเวลาที่ผมไปเรียนโทรทัศน์เนี่ยเนื่องจากว่าผมเองได้มีโอกาสสัมผัสกับคนหลากหลายระดับ
ครับ
เพราะต้องออกไปบริการนอกสถานที่ด้วย
ค่ะ
ได้เล็งเห็นเด็กๆที่จบแล้วไม่มีงานทำโดยเฉพาะเด็กที่เรียนจบหรือผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับเรียนต่ำๆแค่มัธยมหรือประถมเนี่ย เขาจบแล้วไม่ได้ทำงานทำการนะครับปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์ไปตัวเองก็พอที่จะมีความรู้แล้วก็คิดว่าเราเองเราเคยยากเคยลำบากมาก่อนคิดว่าเราพร้อมที่จะให้เด็กเหล่านี้เกิดมีอาชีพขึ้นมาได้ก็เลยคิดเปิดโรงเรียนแสงทองโทรทัศน์ขึ้นมาที่ดาวคะนองนะครับเป็นครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบครับ จนถึงปัจจุบันนะครับยี่สิบหกปีด้วยกันนะฮะขณะนี้ก็มีเด็กที่จบจากเราไปแล้วประมาณ สี่หมื่น กว่าคน
โอ้โห ก็
ก็จะเป็นช่างทำงานอยู่ในกรุงเทพต่างจังหวัดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีโอกาสที่จะไปทำงานถึงต่างประเทศได้ครับ
ครับเราไปดูบรรยากาศของโรงเรียนนะว่าเป็นยังไงแต่ละที่แต่ละที่เป็นยังไงมีการสอนยังไงแล้วว่าเด็กๆเขาตั้งใจกันยังไงนะครับเชิญครับ อันนี้ไปที่
อันนี้ก็ไปที่ถนนตากสินนะครับไปที่แห่งแรกก็คือที่ถนนตากสินดาวคะนอง
อ๋อนี่แห่งแรกเลยนะครับ
แห่งแรกเลยนะครับที่ปากซอยตากสินสามสิบแปด
นี่
อันนี้เป็นโรงเรียนโรงแรกเลยนะครับที่เปิดเป็นอาคารเจ็ดคูหานะครับทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกัน
ปัจจุบันนี้
นะฮะปัจจุบันนี้ที่เปิดนะครับ
นี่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 
อันนี้ก็เป็นแผนกต้อนรับนะครับก็คือแผนกประชาสัมพันธ์ครับ ซึ่งขณะนี้ผู้ที่มาติดต่อนั้นสามารถที่จะติดต่อรับสมัครแล้วก็เรียนที่นี่ได้
อะไรอย่างไรบ้างอันนี้ในห้องอะไรฮะ
หลักสูตรที่สอนเรามีตั้งแต่พื้นฐานฮะแล้วก็วิทยุทีวีวิดีโอซีดีคอมพิวเตอร์แอร์ตู้เย็นนะครับสอนหมดเลยครับครบหมดทุกวงจรเลยครับ
อันนี้
อันนี้เป็นรองสุดท้ายเลยนะครับก็คือเป็นแสงทองเทคโนโลยีครับซึ่งเปิดให้ผู้ที่เรียนนั้นสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือจากพื้นฐานจบไปแล้วสามารถออกไปประกอบอาชีพได้
อ๋อนี่ชั้นสูง
เรามีห้องประชุมด้วยนะครับที่สามารถรับรองรับคนได้ประมาณสักสองร้อยกว่าคนอันนี้ก็เป็นแผนกศูนย์ซ่อมที่เรามีฝึกให้สำหรับเด็กที่จบแล้วนะครับสามารถฝึกหาประสบการณ์ตรงนี้ได้อีกระยะหนึ่งประมาณสองเดือนพร้อมทั้งมีแผนกอะไหล่บริการด้วยครับ
อ๋อสนใจอะไรแบบไหนก็มาซื้อมาได้เลย
ใช่ครับ
มีบริการได้เลยอันนี้
อันนี้เป็นสาขาลาดพร้าวนะครับที่ตรงข้ามซอยโชคชัยสี่ครับ
ก็จะที่ไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใกล้ที่ไหนก็สะดวกที่นั่นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราภูมิใจมากก็คือได้รับรางวัลพระราชทานจากกระทรวงศึกษาธิการ
เอาละครับถึงเวลานี้ต้องให้คุณสนชัยได้ให้กำลังใจกับพวกเรา
ครับ
นะฮะหรือจะแนะนำอย่างไรเชิญครับ
ครับก็คนเราเกิดมานะครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งจำเป็นมากๆเลยก็คือถ้าหากต้องการประสบความสำเร็จนั้นทุกคนจะต้องมีความมานะ สร้างสรรค์ ขยัน ซื่อสัตย์สำคัญมากๆเลยนะครับและอดทนนะครับทุกคนจะต้องสามารถออกไปประกอบอาชีพหรือว่าสามารถที่จะยืนอยู่ในโลกนี้ในเมืองไทยนี้อย่างอยู่เป็นสุขได้ตลอดไป
วันนี้รายการเกมแก้จนนะคะร่วมกับสไลด์ขอมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับโรงเรียนแสงทองโทรทัศน์นะคะ
ขอบคุณครับ
ที่คงคุณภาพและต่อสู้แก้จนจนประสบความสำเร็จค่ะ